อุ้ย เฮ้ย คลิกแรก จะดูดหรือเปล่า โอ้โห ดู ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ อยู่กับผม DJ ฮาเบเชียงเคยกับ slot xo โรม่านะ ก็มาในวันนี้กับทุน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยจะได้จะรู้เลยนะว่าผมเนี่ยจบที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง นะ ผมก็ทำการนะผมถอนทุนส่วนหนึ่งแล้วก็กำไรติดไปเล็กน้อยนะ สามร้อยถ้วนนะผมนะ ก็แนะนำนะให้ถอนทุนออกก่อนนะ ก่อนที่จะมาเล่นในครั้งต่อไปนะ หากแล้วว่าหากว่าเราได้กำไรนะ อันนี้แนะนำ วันนี้ก็จะมาซ้ำ bet หกบาท ไม่ใช่ดิ ซ้ำ bet สิบห้านะ แต่จะเปิดที่ bet หกบาทไปก่อน อุ้ย เฮ้ย คลิกแรก มัวแต่แพร่มนะ คลิกแรก มึงก็บ้าเกิน อะไรวะ มัวแต่แพร่ม เฮ้ย หรือว่ามีระบบจับเสียงวะ โอ้ย แต่มันหลบวะ ก็เนี่ยผมถอนไปสามร้อยนะ คือ โอ้โห เบลโล เวลาเล่นเสียมามันจะได้ไม่แบบนะ ไม่หัวร้อนนะ ไม่ได้เข้าเนื้อนะ เพราะว่ากับผมมาถอนทุนกับกำไรไปแล้ว คือคนจะเหลือกำไรไว้เล่นขนาดไหนก็แล้วแต่นะ แต่ผมถอนไปสามร้อยถ้วนๆนะ ง่ายดีนะ โอ้ย มึงให้กูฟันโดนสักทีเหอะ จังหวะที่กูพูดไปเนี่ย โอ้โห โบนัสแม่งโคตรกากเลย ผมว่าแล้วคลิกแรกที่มันได้มา แม่งมาล่อเรานะเฮ้ย ดาบคู่อ่ะ เมื่อกี้มันไม่ฟันกลับนะ โอ้โห เปิดมาดอกแรกก็ไม่เป็นไร อุ้ย แต่ได้ดาบรัวๆอย่างนี้ก็ดีนะ เฮ้ย ว่าโล่ โอ้โห ว่าแล้ว คือคลิกแรกก็เข้าโบนัสแหละ ผมชักหวั่นๆแล้วสิว่ากดต่อไปแม่งจะดูดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยหวั่นแล้ววะ ไม่เป็นไร ถือว่าถ้าดูดก็ ถือว่าเราพลาดเองนะวันนี้ แต่คลิกแรกมันก็กำไรไปร้อยหนึ่งแล้วอ่ะ ร้อยสิบสี่บาทอ่ะ เดี๋ยวขอกด bet หกบาทไปก่อนนะ เชื่อผมไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจเลยวันนี้ คืออยากจะซ้ำ bet สิบห้าอยู่นะ คือสังเกตนะช่วงเนี้ย ผมจะเล่น bet สิบห้าเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะ ขนาดคนแนะนำยังแนะนำ bet สิบห้ามาคิดดูดิ ผมว่าแม่งน่าจะเป็น bet สิบห้าแบบยาวๆอ่ะช่วงเนี้ย จนกว่ามันจะมีอัปเดต ซึ่งอัปเดตตอนไหนนี่ผมก็ไม่รู้นะ ก็ต้องคอยสังเกตนะ เวลาเว็บมันจะปิดปรับปรุงอ่ะ นั่นแหละมันจะอัปเดตพวกเกมนะผมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัปเดตเกมอะไร เดี๋ยวผมจะมาลองกดให้ดูก็ได้นะผมนะว่า bet สิบห้ามันยังเข้าอยู่หรือเปล่า แต่วันนี้ผมว่าน่าจะมา อันนี้ก็ไม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้า คือถ้ามันเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าผมรู้แบบเป๊ะๆนะ ผม รวยไปแล้วนะ ได้กำไรสักนิดสักหน่อยเนี่ยคือต่อวันน่ะ ก็ถือว่าดีแล้วนะ โอ้โห ดูดิ เห็นปะ เห็นปะ bet สิบห้าน่ะ นี่กดมาไม่ถึงนาที สุดๆอ่ะ ดูดิกำไรไปแบบ เท่าไหร่วะ ตอน ตอนแรก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะกำไรร้อยห้าสิบ หรือเปล่า แบบขี้เกียจนับว่ะ คือผมก็ขี้เกียจแบบนั่งคำนวณคำนวณนะ ผมก็เลยถอนสามร้อยถ้วนๆไป แม่งก็เลยเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท ถือว่าดี คือเปิดมาก็ยังไม่ได้ใช้ทุนตัวเองเลยนะ คือตอนนี้ใช้เงินที่ได้จากโบนัสอย่างเดียวเลย เวลาใช้ทุนที่ได้จากโบนัสมันรู้สึกกลัวๆไงไม่รู้ว่ะ นะ เหมือนจะโดนดูดกลับนะ เฮ้ย อย่า อย่าป๊อต อย่าป๊อตนะ คือจะเป็นหนูทดลองทั้งทีอะ ใจอย่าป๊อต เออ ก็กดไลค์กดแชร์นะผมนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมบอกเลยนะว่าใครจะเป็นหนูทดลองให้คุณน่ะ ไม่มีแล้วนะ นอกจากผม แต่ bet สิบห้ามันโอเคนะ ดูดิ เฮ้ยแต่โบนัสวันนี้มันแปลกๆป่ะ เหมือนจะมาบ่อย นี่หรือว่าลองไปลด คือผมสงสัยนะ ถ้า ถ้ามันมาบ่อยอย่างเงี้ย แบบไปมาตัวสองตัวเงี้ย ถ้าไปเล่น bet ต่ำอ่ะ มันจะเข้าง่ายป่ะวะ เฮ้ยแต่ ไม่เอาดีกว่า เล่น bet สิบห้าที่ เรามั่นใจดีกว่านะ ดูดิ เห็นปะ ถ้า ถ้าลด bet ลงไปให้มันเล็ก ผมก็ เนี่ยผมว่ามันน่าจะเข้าง่ายปะ แต่ไม่เป็นไร คืออยากรู้ bet สิบห้าก็อยากรู้นะ อยากจะลด bet ก็อยากลดนะ เออไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะ คือไม่ต้องเอาโบนัสก็ได้นะจริงๆ ถ้า bet สิบห้าแล้วมันเข้าช็อตใหญ่อะนะ ยังไงมันก็แตกอื้อซื่อ อาซ่านะ อูสู้ พูดอะไรของผมวะ โอ้โห ดูหน้านักรบ โอ้โห วายมาแบบนี้ ไม่เหลือดีครับผม นะ โอ้ พื้นม่วง มา โอ้โห ลายเล็กเกิน แน่ ลายโล่ก็ไม่มา เอาว่ะ เริ่มดูดกลับเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่ผมกลัวนะ เวลามัน คือมันเป็นไปได้เหรอแบบแตกคลิกแรกเลยอะนะ คือปกติ <laughs> ผมไปแล้วนะ โอ้โห เห็นไหม คือถ้าอันแนะนำนะ ถ้ามันแตกตั้งแต่นั้นนะ คือผม เนี่ยผมว่าผมมีแววแล้ว เพราะผมรู้แววตั้งนานแล้วนะว่า ว่ามันจะดูดอะ แต่คือผมอยากลองเบ็ดสิบห้ามากๆเลย เนี่ยเป็นแบบที่ผมคิดไว้ตอนแรกเลยว่ะ ที่แบบว่า <laughs> วันวันใจตอนคลิกแรกนะ คือคลิกแรกมึงเข้าโบนัสอะมึงบ้าไปแล้ว เนี่ย เอาว่ะ bet สิบห้า bet สิบห้าก็ช่วยไม่ได้ ขอลดไป bet หกบาทดีกว่านะ คือเราต้องเล่นให้มันเข้าด้วย ไม่ใช่ว่ารู้ว่าเสียก็ยังกดนะ เห็นปะ ถ้าผม คือผมไม่รู้ไง คือไม่มีใครรู้แบบเป๊ะๆหรอกนะ ก็ถ้ารู้แต่แรกก็น่าจะเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็ก ลุ้นโบนัสดีกว่า คือมันแตกไวไปอ่ะ คือกลิ่นมันเหม็นแบบนะ แบบเหม็นเลยอ่ะ เอาตามนี้ คือถ้าเกิดใครแตกแบบหนักๆช่วงแรกๆนะ ก็ต้องระวังไว้เลยนะว่า คุณอาจจะโดนดูดกลับตอนไหนก็ได้นะ เพราะว่าเกมแบบนี้มันนะ อยู่ที่จิตวิทยานะ เออ มันสร้างความโลภให้เรานะ คือมันจะให้เราแตกเยอะทุกวันเลย แล้วก็รอกินเราเล็กๆน้อยๆนะ ก็ต้องไหวตัวให้ทันก็แค่นี้นะ ผมว่า แค่นี้ ส่วนตัวแล้วผมว่ามันถัวเฉลี่ยกันนะ ส่วนมากอะผมก็เลือกเวลาที่มันนะ ไม่ค่อยดูดเราอะ ตีห้าอย่างเงี้ย แปดโมงอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดูดนะ กดแบบชิลๆ แต่ตอนนี้ผมตื่นสายเลย เล่นสิบโมงเลยเนี่ย หรือว่าเป็นที่เวลาแบบจะส่งผลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออไป ก็ไม่รู้นะ จริงๆผมว่ามันเป็นที่ช่วง ต้อง ต้องเอาไปตัดสินใจเอาเองอะ ผมว่าไปพิจารณาเอาเอง ส่วนใครที่นะไม่อยากปวดหัว มานั่งคำนวณเวลาก็นะ ดูผมกดเพลินๆไปแล้วกัน โถไลโล โอ้โห เปิดมาสวย เป็นอย่างนี้ทุกที เหลือสองบาทไปกินขนม เอ้ยซื้อลูกอมกินดีกว่านะ ก็ตามนั้นนะผมนะ วันนี้ก็โดนดูดไป ก็ผมว่ามันไม่ได้แตกทุกวันแบบนะ ใช่แต่ถ้าถ้าเกิดนับนะ ผมก็ได้กำไรมากกว่าขาดทุนอ่ะ เออ เอาดิเอาเอางี้ดีกว่า ก็ตามนั้นนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ก็โดนดูดไปตามระเบียบนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับผม ใครที่อยากเล่นเกมแบบผมนะ แอดไลน์ไปที่ แอท biobet เจ็ดแปดเก้า นะครับผม ตอนนี้เขามีสมัครสมาชิกใหม่ รับโบนัสทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
Wow.
แต่พิเศษกว่านั้นครับผม ถ้าบอกว่ามาจาก DJ พาเบ็ตนะ รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
Yes.
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ